<laughs> ผมเห็นตัวหนึ่งพี่น้องนี่ มันหมูหรือเป็นงัวเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของในห้อยป่ะครับนี่ บ่แม่น ว่าเป็นหมูพี่น้องเนาะงัวหน่อย งัวหน่อย
ที่เด็ดครับ
<laughs> เปิดจักบาทครับผม
อันขายไปแล้วก็ 2,500ครับ
โอ้ โอ้มันขายไปแล้ว 2,500 อยาก
ค่าสมก็บ่ได้ครับ
เฮ้ย โอ้ปลาสมางามสิพี่น้องงามงามนี่เนาะ225เพิ่นขายไป25พี่น้องใส่แม่เพิ่น
แม่นเวียด
โอ้เพิ่น
ไปเวียดครับไปเวียด
โอ้แม่ไปเวียดแล้วเหลือตัวเดียวเปิดต่อปะ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมา รอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเสาร์มื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะ หลังจากฝนตกมาแล้วตลาดแฉะพี่น้องเนาะตลาดจืนตลาดแฉะแต่ว่าคนก็มาคือเก่ามาขายคือเก่ามาซื้อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลายคือเก่า เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ไปโซนทางเครื่องในพี่น้องทางพี่ทางเครื่องใน อ่ะหัวท้องตัวนี้ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ สองแม่สาวหน่อย ขออนุญาตครับผม แม่สาวหน่อย
ครับ
เปิดจักบาทครับผม
13,500ครับ
13,500 ต้นนั้นแมนบ่ครับ
ตัวนั้นขายแล้วครับ
ขายไปเท่าไหร่กันตัวนั้น
13,800
โอ้ 13,800เพิ่นขายไปแล้วตัวนั้นต้นโตดีตัวนี้สีสันก็ดีพี่น้องเนาะ 13,000 13,000เนาะ
ต่อได้อีกอยู่เด้ ครับ
13,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่แม่สาวหน่อย
ต่อได้อีกธรรมดา
ต่อรองได้อีกเพิ่นห้องไว้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเพิ่นว่าแม่สาวหน่อยเลี่ยมโตดีพี่น้องเลี่ยมโตดีสีสันดีน้ำไตดีเขาเพิ่นแต่งให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่แม่สาวหน่อยเพิ่นว่านี่13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้ว อ่ะยังจักตัวครับผมเฮา โอ้แม่ลูกบ่โอ้เรื่องแม่สาวนี่
แม่สาวนี่ก็แม่น
แม่สาวนี่เท่าไหร่ฮึ
14,500ห้อง
14,500เปิดไว้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้14,500แม่สาวโอ้แม่ลูกงามๆล่ะ
แม่ลูก
กำลังงัวลง
25,800
ป้าพี่น้องลูกสาวมางาม25,800 25,800พี่น้องนี่งามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงนี่แม่เพิ่นเขาเพิ่นประมาณลูก2ลูก3เนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นลูกสาวงามงาม25,800เด้อพี่น้องเนาะ25,800ลูกสาวผมเน้นลูกสาวพี่น้องเพราะลูกสาวงามพี่น้องเนาะนั่นแม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกสาวงาม28,000ก็25,800ตัวนี้10เท่าไหร่ล่ะ13
ครับ
13อ่ะตัวนี้13ตัวนี้13เดี๋ยวตัวแม่สาวนั่นซึ่งเฮ้อโอ้หลุดว่าไม่หัก <laughs> 13มาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
090
090
646
646
7725
7725ทบทวนราคาตัวนี้13แม่สาวหน่อย10เท่าไหร่ก็คือ14,500กับ25,800เพิ่นนะงามๆพี่น้องเนาะ
258
ผู้ใดอ๋อ258เนาะตัวนั้นเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ทุกคู่ทุกโคมพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมนี่คือราคางัวพี่น้องเพิ่นเปิดไว้13นี่เป็นตาสื่อของเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เลี่ยมตัวดีๆอ่ะ อย่างต่อมาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ของผู้ใดเนาะแม่ลูกตัวนี้พี่น้อง
เท่าไหร่ละบดต่อจะไปเหรอ
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะคนมาซื้อมาขายหลายหลายพี่น้องเนาะเบิ่งงัวทางนี้อาจจะเป็นโซนทางเครื่องในแม่ลูก เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นได้ขายแล้ว
ไอ้รอได้เล็กตัวละ
<laughs> ผมเห็นตัวหนึ่งพี่น้องนี่ มันหมูหรือเป็นงัวเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของในห้อยป่ะครับนี่ บ่แม่น ว่าเป็นหมูพี่น้องเนาะงัวหน่อย งัวหน่อย
ที่เด็ดครับ
<laughs> เปิดจักบาทครับผม
อันขายไปแล้ว 2,500ครับ
โอ้มันขายไปแล้ว 2,500 อยาก
ค่าสมก็บ่ได้ครับ
เฮ้ย โอ้ปลาสมางามสิพี่น้องงามงามนี่เนาะ225เพิ่นขายไป25พี่น้องใส่แม่เพิ่น
แม่มันเวียดไปเวียดครับไปเวียด
โอ้เพิ่น โอ้แม่ไปเวียดแล้วเหลือตัวเดียวเปิดต่อป่ะเลือกเพิ่นขายไปแล้ว
เพิ่นเอาแล้วครับ
โอ้มันเอาแล้วเฮ้ยตัวแม่ตัวนี้
ตัวแม่ครับ
โอ้ยตัวแม่ตัวนี้พี่น้องโอ้ยสมางามสิพี่น้องโอ
ที่เด็ดที่เด็ด
้ยคันคนเห็นจากใดเลยเด้นี่25 2,500เด้พี่น้องบ่แม่น25,000โอ้ยงามงามพี่น้องเสียดายเฮาเหลืออยู่บ่ของเฮาเหลือบ่ ผมสิเปิดราคาขออนุญาตเปิดราคาเหลืออยู่
ครับคมแม่ลูก
โอ้แม่ลูกผู้เนาะเปิดจังได
22,000ไปทายเบิ่งไกลๆเลย
22,000 เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเหลือคมเดียวนี่บ่
ครับ ครับ
22,500หรือเท่าไหร่ก่อน
22,500
22,500แม่ลูกลูกผู้ต่อรองได้ว่าแต่ลูกแรกเนาะ
ต่อรองได้ ลูกแรกครับ
ลูกแรกอยู่เด้อเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งไทยไกลๆเด้อพี่น้อง
ไปทายเบิ่งลูกมันที่เด็ดเลยลูก
ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ22,500เด้อแม่บ้านๆเนาะพี่น้องนี่ กำลัง กินนมอยู่พี่น้องเนาะย่าว่าหลานแม่เพิ่นพี่น้องมาเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายกำลังกินนมอยู่ นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องบุ้ยเบิ่งเหลี่ยมโตลูกชายเพิ่นที่เด็ดอีหลี อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะนี่ ลูกชายเพิ่นเหลี่ยมโตดี ลูกพ่อหลอดแน่นอนพี่น้องลูกพ่อหลอดแม่บ้านๆลูกพ่อหลอดลูกแรกต้นโตดีดีเดี๋ยวไปขออนุญาตเบอร์โทรน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ22,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง22,500นี่แม่ลูกลูกผู้แม่ลูกแรกเอาไปพัฒนาต่อยอดได้พี่น้องเพิ่นว่า นี่งามโอ้แม่สาวของผู้ใดนอนสมงาม
ไงไง
แม่สาวผู้ใดของในห้อยบ่นี่
บ่ครับบ่แม่นครับผม
ของผู้ใดน้องงามงามพี่น้องแม่สาวหน่อยพี่น้องเจ้า
จังไว้ของ
ของเพิ่นบ่อ๋อของนี่นี่ตัวนี้ของห้อยบ่ โอ้เปิดจังไดครับผม 11,000น่ะบ่ครับโอ้11,000ห้องไว้พี่น้องแม่สาวงามงามพี่น้องนี่ อ่ะเบิ่งแม่สาวหน่อย10,000กับ1,000เพิ่นเปิดไว้ เอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ต่อยอดได้เลยพี่น้องเป็นแม่สายพัฒนานี่พี่น้องเนาะตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ นี่ ตัวนี้12,000โค้งสร้างสูงขึ้นมาแน่พี่น้องเนาะสีสันเข้มขึ้นมาพี่น้องแข้งขาดีพี่น้องนี่12,000ราคางัวเป็นตาซื้อพี่น้องเนาะเพิ่น เหลืออยู่ประมาณนี้เพิ่นว่าพี่น้องนี่12,000 11,000ต้นโตดีเนี่ยเพิ่นกำลังมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ งามอยู่เด้อพี่น้องเนาะโอ้งัวราคาเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะ ราคาเป็นตาต่อรอง แม่นุ่นนวลแม่นอยู่บ่ครับแม่นุ่นนวลนั่นนุ่นนวล
แม่นอยู่ครับผมขายแล้วแม่น
เพราะ โอ้ขายไปแล้วขายไปเท่าไหร่คือแม่นั่น
ขาย15,000
โอ้10,500เหลืออยู่เท่านี้แหล้วเนาะครับเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่เนาะครับผม
ฮะ
ขออนุญาตเบอร์โทร
โอ้จำบ่ได้ครับ
โอ้เพิ่นจำบ่ได้เพิ่นบ่สะดวกเพิ่นมาจากไส มาจากไสครับผม
มาจากขมิ้นเจียวครับ
โอ้คำเขื่อนแก้วยโสธรเฮาเพิ่นได้แม่สาว2ตัวมาเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเนาะตัวนี้12ตัวนั้น11เพิ่นว่าเป็นตาต่อรองเพิ่นทั้ง2ตัวอยู่พี่น้องแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเนาะงามงัวเพิ่นเป็นตาเลี้ยงอ่ะย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ อ่ะ ซาโรเล ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง 15,000 เพิ่นเปิดว่าเพิ่นขายไปแล้วเนาะ พาลุยมาทางพี่พี่น้องผมบ่ใครได้มาได้ทางพี่พี่น้องบ่ใครได้มาทางพี่ อ่ะนายฮ้อยเพิ่นก็บ่เคยคุ้นปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะตั้งเทื่อเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยง่วงงามครับ
<laughs> ขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันบ่
แม่ลูกครับ
แม่บักใหญ่แม่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องแต่ว่านั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ยหัวตาได้ประมาณอาทิตย์นึงนี่เนาะอุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่น สมังโก้แท้เหลี่ยมโตดีดีเล็บยิกขนาดพี่น้องนะเขาเอิ้นว่าพอดีหน้าสวยบามันโดยตรงเลยพี่น้องนะพอหลอดแน่นอนนี่แม่เพิ่นโครงสร้างแม่เพิ่น155ได้เปิดจังไดโคมนี่ครับ
เปิด 31,000 ครับ
31,000เด้อพี่น้องโคมนี่แม่ลูกลูกแม่ ลูกประมาณลูก3เนาะ ลูก3แล้วเฮ้ยมาให้ลูกดีที่พี่น้องแม่เพิ่นต้นโตดีบ่มีส้มพี่น้องบ่มีส้มเลยเบิ่งต้นโตแม่เพิ่น 30,000 กับ 1,000นั่นลูกสาวเบิ่งเต็มๆพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นเต็มๆงามๆหางจับสูงเหลี่ยมโตจัดจ้านเลยน้ำไตดีเลยพี่น้องเนาะ30,000 กับ 1,000เนาะ
ครับ
เหลือคมเดียวนี่บ่
เหลืออยู่คมเดียว
โอ้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
168
168
4226
4226พี่น้องผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดโคมนี่31,000ต่อรองเอาพี่น้องลูกสาวงามๆอนาคตเลยพี่น้องต้นนะอนาคตแม่พันธุ์เลยนะงามอีหลีขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามดีเลยงัวเพิ่นพี่น้อง ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายผมพาลุยมาทางพี่พี่น้องเนาะ ย่างมาทางพี่ อ่ะบ่ใครเคยมาพี่น้องบ่ได้มาทางพี่พี่น้องโอ้ ขายไปแล้วบ่ลูกเท่าไหร่นี่
ตายแล้วครับ
เท่าไหร่คือ20,000กว่าพี่น้องกัดว่านี่พี่น้องเนาะนี่เพิ่นขายไปแล้ว20,000นี่พี่น้องตัวนี้20,000อ่ะหัวสายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะ ระวังระวังเขาคือมาง่าวเลยมาหาซื้อบ่ครับผม โอ้เพิ่นมาหาซื้อโอ้งัวหลายอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยลุยไปคอยลุยไปเนาะพี่น้องเนาะ มาทางพี่ แม่ลูกของผู้ใดเนาะนี่เนาะทางพี่แม่ลูกหลายพี่น้องเนาะเป็นงัวหลาย
เจ้ารู้มันก็ไปกินกำไร
ข่อยว่า1200มันไปขาย500บัก
อ่ะ พาลุยพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายอยู่พี่น้องเนาะ พายางมาทางพี่
แต่แกสิเอา
คนได้ขายไปแล้วเนาะ
หาหลอกแกก็
<laughs> พาลุยเนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกกันบ่ครับนี่แม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกแม่เปิดจังไดครับหรือเปิดแยก
แยกก็ได้
โอ้เป็นโคมก็ได้เป็นแยกก็ได้เพิ่นว่า252ตัวพี่น้อง 25,000 2ตัวแม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้องลูกบ่น้อยเด้พี่น้องลูกบักใหญ่ล่ะ 25,000 นั่นแม่เพิ่นแม่โค้งสร้างพี่น้องเนาะเป็นแม่ไทยใหญ่แต่ว่าลูกสาวนี่ออกมาบามันแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นผสมมาแล้วเป็นสายพัฒนามาแล้ว2ตัว 25,000 แต่ว่าแม่วันทองตัว วันทองเนาะ 25,000 2ตัวแม่ ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเด้พี่น้องลูกงามงามของเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ <laughs> เหลือคมเดียวป่ะครับ โอ้ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่เนาะ
094
094
91
เท่าไหร่ก่อน
491
491
6533
6533ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง25เด้อแม่ลูกลูกแม่พี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม มาหาเบิ่งงัวบ่ครับ หางัวไปเลี้ยง โอ้หางัวไปเลี้ยงเพิ่นอยากได้งัวหน่อย <laughs> นายฮ้อยเพิ่นอยู่ทางพุ่น
แม่มันเสียแล้ว
<laughs> เฮ้อ
แม่มันเสียละ
โอ้
ขายแล้ว
โอ้ แม่ขายแล้วเหลือแต่ลูกมัน <laughs> มาเบิ่งแม่สาวตัวหนึ่งงามๆเพิ่นสิสะดวกบ่น้อทางพี่พี่น้องเนาะอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่แม่สาวขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับผมอ้าวเปิดจังไดครับตัวนี้
ปัญหาครับ
16,500 เนาะ16,500 แม่สาวบักใหญ่พี่น้องเนาะแม่สาวใหญ่เด้พี่น้องพร้อมผสมโตบักใหญ่ท้ายสูงอยู่145บวกพี่น้องพุ่นน่ะท้ายสูง165บวกเลยพี่น้องต้นโตดีดีพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเนาะ โอเคเลย 16,500 เบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งแข้งขาเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องนี่คือราคางัวมื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะอัปเดตแต่ว่า 16,500 นี่ต่อรองได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซื้อแข้งขาดีๆเนาะแข้งขาใหญ่พี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งเอา อ่ะงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
089
089
2741
2741
328
328พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่น16,500เนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่บักใหญ่พี่น้องต่อรองเอา ญาติน้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่เนาะสายซาโลเล่ซาโลเล่ล้วนๆทางนี้พี่น้องซาโลเล่ล้วนๆเปิดคลิปกับซาโลเล่เฮา
ให้หน่อย
ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับผม
ซาโลเล่แม่ลูกกันบ่ครับนี่หรือคนละนี่
ซุ่มมันซุ่มมัน
โอ้ซุ่มมัน <laughs> ซุ่มซาโลเล่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะโอเคเปิดจังไหนครับนี่
เปิดว่าอยากได้40,000
สองตัวบ่
สามตัวหมดละ
อุ้ยสามตัว40,000ป้าดสามตัว40,000ซุ่มมัน แม่เบิด
แม่เหมือน
แม่เบิดทุกตัวพี่น้องซุ่มนี่40,000บาดงามครับพี่น้องสามตัวเด้พี่น้อง แม่ใหญ่กว่าหมู่แม่สาวเนาะเอาแม่สาวใหญ่แม่สาวหน่อยเนาะอุ้ยพี่น้องสามตัว40,000ซาโลเล่ซุ่มซาโลเล่เพิ่นว่า40,000สายเนื้อเด้พี่น้องเนาะต้นโตดีเอาไปเป็นต่อยอดได้เลยสองตัวตัวนี้เป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดสบายพี่น้อง40,000เพิ่นมาจากไส
จากภาษีครับ
ราศีสไลศรีสะเกษเฮาพี่น้อง40,000สายซาโลเล่ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรจำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำบ่ได้เพิ่นมาจากราศีเดี๋ยวเบิ่งคักๆกันนะพี่น้องหัวงามเพิ่นอยู่เด้พี่น้องซาโลเล่เฮา40,000 3ตัวพี่น้องพูดอะเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องพูดอะ อุ้ยเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรซาโลเล่3ตัวซุ่มนี่40,000เอ้ยคือราคางวดแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องพูดอะ40,000แม่บักใหญ่แม่บักใหญ่ยักบาท2เท่าไหร่คือ โอ้32 32แม่บักใหญ่32ตัวนี้แม่ไข่แม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นพี่น้องแม่ไข่เพิ่น32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่บักใหญ่ซาโลเล่ไม่ซาโลเล่เปิดตัวนี้ทางพี่น้องซาโลเล่วัดสุกโตเลย32แม่บักใหญ่เพิ่นพี่น้องอุ้ยเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรใหญ่แฮงราคางัวเพิ่นพอต่อรองอันนี้แม่ไข่เพิ่นว่าสัตว์เพิ่นว่าโครงสร้างดีๆแม่คอกแม่ขายเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรโอ้เสียดายบ่มีเบอร์โทรเนาะเสียดายเสียดายถ้าเพิ่นอยากได้ทางบ้านเอาไปเลี้ยงสายเนื้อได้พี่น้องสายเนื้อสายขุนสายซาโลเล่เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อต่อมาทางพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องกับเสด็จผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีบัญชีน้ำกันสวัสดีครับ